กลับมากันต่อนะคะในเบรกที่สามของรายการของเรานะคะอ่ะนะคะเบรกนี้ใครสนใจลงโฆษณาก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า นะคะ มาที่คนนี้นะคุณผู้ชมนะเป็นเน็ตไอดอลนะคะเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะอีกหนึ่งท่านชื่อดังมากนะคะคุณแม่ลีน่าจังนะคะอาละวาดร้านบุฟเฟ่นะคะโดนปรับ ห้าหมื่น นะคะ วันนี้นะคะ TikTok ของแม่ลีน่าก็มีการลงคลิปนะคะการกินอาหารบุฟเฟ่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งเมื่อกินเสร็จเนี่ยคุณแม่ก็เดินออกจากมาเช็คบิลนะคะพร้อมกับหยิบของกินที่เหลือเนี่ยกลับบ้านมาด้วยนะคะอย่างไรก็ตามพนักงานไม่อนุญาตให้คุณแม่เนี่ยนะคะเอาเอาของออกมานะคะจึงเกิดอาการโวยวายนะคะฉันกินเหลือจะเอาไปให้ลูกหลาน กินไม่ได้หรือนะคะมันผิดตรงไหนนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังกันกับคลิปดังกล่าวกันเลยดีกว่าค่ะ
ก็ฉันกินเหลือฉันเอาไปให้ลูกหลานฉันกินไม่ได้เหรอผิดตรงไหน ก็มันย่างเหลือกินเมื่อกี้ไงก็ไม่เห็นเหรอ
เอ๊ะคุณแม่แต่ว่าปกติบุฟเฟ่ต์ในประเทศไทยมันไม่มีที่ไหนให้เอากลับ
ไม่แล้วแกกินสองคนสามพันกว่าบาทนั่นเนี่ยแกกำไรจะไปหาแกอย่ามาพูดมากไปแล้ว อย่ามาเลื้ออะไรฉันนะดิ
ไม่ได้นะคุณแม่อย่างนี้ไม่ได้นะ
เธอไม่มีสิทธิ์ มายุ่งกับกระเป๋าฉันนะจะมายุ่งได้ยังไง ไม่ได้
ไม่ได้คุณแม่ต้องทำตามกฎ
ปรับเท่าไหร่
ห้าหมื่น
อุ้ยกูไม่ให้มึงหรอกมึงไปฟ้องกันเลยกูไปละ กูมากินมึงเอามาให้กูกิน มึงจัดมาทำไมเยอะๆจัดมาเยอะๆเพื่อจะมาปรับกูเหรอ
ไม่โอ้ยคุณแม่ดองจนเน่าหมดแล้วคุณแม่เอากลับด้วยเหรอ
อ่ะดอกมึงเอาว่าล้านเลยแล้วเธอทำไมฉันกินฉันนั่งกินกันเป็นถึงชั่วโมงเลย
อะไรนะ
แล้วมาโทษฉันได้ยังไงอ่ะ
ไม่เอากลับได้ไหมอ่ะ
ฮะ
อ่ะนะคะโอ้คุณแม่ตัวสูงมากเลยนะคะทางด้านชาวเน็ตก็มองว่าเรื่องดังกล่าวน่าจะเป็นคอนเทนต์นะคะเพราะทั้งคู่เนี่ยก็มีการใส่ไมโครโฟนเอาไว้ด้วยนะคะรวมถึงบรรยากาศเนี่ยไม่ได้ดุเดือดอย่างที่ควรจะเป็นนะคะแม่ลีน่าก็ด่าแบบแบบแบบขำๆพนักงานก็แบบยิ้มกันเล็กๆน้อยๆนะคะอ่าบางคนก็โฟกัสว่าพนักงานสวยด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะคุณแม่ก็ถ่ายคอนเทนต์โปรโมทร้านให้นะคะเดี๋ยวนี้งานคุณแม่น้อยลงนะคะงานคุณแม่น้อยลงมากนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยไม่ค่อยมีใครกล้าจ้างนะคะคุณผู้ชมค่ะใครอยากจะจ้างคุณแม่ก็จ้างได้นะคะมาที่คนนี้แล้วกันนะคะสำหรับนะคะสาวโสดหมาดๆนะคะหมาดได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะคะอุ้มลักขณาตอบหลังเอ็กปิยะนะคะอยากขอดูแล ฟังแล้วแปลกๆไหม คุณแม่สุดแซ่บอุ้มลักขณาวันนี้ก็จะได้มาไขข้อสงสัยนะคะเรื่องของหัวใจที่ว่าโสดหรือไม่โสดนะคะพร้อมเปิดใจนะคะหลังมีทริปฝรั่งเศสกับอดีตแฟนเก่านะคะเอ็กปิยะที่ทำเอาหลายคนเนี่ยลุ้นว่าจะมีโอกาสที่จะมา return กันหรือเปล่านะคะล่าสุดพิธีกรเขาถามนะว่าทริปฝรั่งเศสฝรั่งเศสเนี่ยไปกับเอ็กเขาดูแลทำกับข้าวให้กินเป็นยังไงบ้างเป็นมิตรภาพที่ดีถ้าใช้คำว่ามิตรภาพที่ดีก็แสดงว่าไม่ return นะคะคนที่เคยคบหากันแล้วเลิกกันไปนานมากแล้วอุ้มไม่ได้เจอกับพี่เอ็กเนี่ยไม่ได้คุยกันประมาณเจ็ดปีพอเราได้มีโอกาสก็กลับมาเจอกันนะคะมันเป็นทริปที่อุ้มเนี่ยอยากจะไปพักใจพอดีนะคะ เห็นเอ็กซ์พูดถึงอาอาอารมณ์ว่าขอโอกาสที่จะดูแลและก็ อ่าแล้วก็ดิสนีย์ใช่ไหมลูกเขาใช่ไหม อ๋อโอกาสแบบไหนเอาจริงๆสิบกว่าปีวันอ่าวันวันที่อยู่ด้วยกันเนี่ยมันไม่ได้มีความรู้สึกในความรักแบบผู้หญิงผู้ชายที่รักกันแบบเรื่องเพศเป็นเรื่องหรือเรื่องเซ็กเรื่องความฟุ้งฟริ้งหัวใจสีชมพูไม่รู้สึกแบบนั้นนะคะแต่มันรู้สึกว่าอบอุ่นหัวใจที่เราเนี่ยมีคนที่เราไว้ใจเนี่ยพูดคุยนะคะแล้วก็ดูแล support ซึ่งกันและกันนะคะถ้าเอ็กอยู่ดูอยู่อยากจะบอกอะไรเขาบ้าง ขอบคุณพี่เอ็กซ์มากๆค่ะเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยสำหรับการดูแลที่ดีการ support ความรู้สึกซึ่งกันและกันนะคะช่วยเหลืออุ้มมากๆถ้าไม่มีเอ็กซ์ก็ลำบากมากๆนะคะถ้ามีโอกาสได้ดูแลนะคะอุ้มกับดิสนีย์ก็จะเต็มใจดูแลไหมอันนี้พิธีกรถามนะคะอุ้มบอกขนลุกแล้วนะคะเธอจีบฉันเหรอเอ็กซ์นะคะแล้วก็สุดท้ายอุ้มก็ได้เผยว่าตอนนี้เนี่ยคุยกับหนุ่มนอกวงการอยู่หนึ่งคนนะคะคนนั้นก็คุยกันมาประมาณ สี่ห้า เดือนแล้วนะคะอืมนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมขานะคะคงไม่ใช่เป็นอะไรกันนะครับเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันไปเรียบร้อยแล้วเป็นกัลยาณมิตรนะคะ มากันที่คุณแม่ยังสวยนะคะคนนี้ยังสวยอยู่เลยนะคะพี่ปิ่นเก็จมณีนะคะแชร์ประโยคแซ่บกลาง ไอ จี นะคะก่อนหน้านี้ทำเอาแฟนๆจ้าใจชื้นกันอีกครั้งเมื่อนะคะเจ้าขุนได้ออกมาโพสต์ภาพครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาซึ่งเป็นภาพที่มีทั้งพ่อแม่นะคะร่วมเฟรมกันครั้งแรกหลังจากแยกทางรักกันนะคะนี่เขามีลูก เจนี่เขามีลูกสี่คนนะลูกกับเมียเก่าคนหนึ่งนะแล้วก็กับพี่ปิ่นเนี่ยที่เป็นลูกที่แบบว่า จดทะเบียนกันเนี่ยสามคนและลูกเขาหล่อหมดเลยนะคะ ล่าสุดนะคะเธอก็ได้ออกมาแชร์ประโยคแซ่บนะคะที่ทำเอาสะดุ้งวงการกลาง ไอ จี นะคะซึ่งโพสต์ดังกล่าวได้ระบุนะคะข้อความว่าผู้ชายที่อยู่กับเราจนวินาทีสุดท้ายคือสัปเหร่ออุ้ยพี่พี่ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะที่เหลือคือโกหกทั้งหมดว้ายแรง อีกทั้งยังได้นะคะเป็นอีโมจิหัวเราะน้ำตาเล็ดอีกด้วยทำเอาหลายๆคนก็ต่างสงสัยว่าเธอโพสต์แบบนี้จะสื่อถึงอะไรหรือไม่นะคะหรืออาจจะแค่ถูกใจโพสต์แล้วแชร์ลงโซเชียลเออก็น่าจะเป็นการโพสต์และแชร์ลงโซเชียลมากกว่าคงไม่มีอะไรหรอกนะคะเอออยู่กับสุดท้ายก็น่าจะเป็นสัปเหร่อจริงๆแล้วแหละนะคะเธอก็พูดถูกนะคะอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนใครอยากลงโฆษณาก็ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้านะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ